สบายดีสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง ทักทายตอนเที่ยงเนาะ <laughs> ตอนเที่ยงก็ยังอยู่เทิงเถียงคือเก่าเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้เกี่ยวเนาะมีแต่มาหาบเนาะสวยๆออกมาเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ยังบ่ทันละมีผลเนาะเมื่อวานนี้มาเกี่ยวมีผลพลอยผลหยิบจักหน่อยเนาะก็เกี่ยวคือเก่าพี่น้องเกี่ยวไว้มื้อนี้มันแดด มันหมังจักหน่อยซุมพ่อใหญ่บุญกวมกับจัมโบ้แม่ใหญ่ป๊อกลงมัดเนาะบัดนี้สไลก็สิลงไปหาบนำเนาะบ่ได้เกี่ยวมีแต่หาบอย่างเดียวเนาะเมื่อวานนี้พ่อใหญ่บุญกวมกับจัมโบ้กู้หาบขึ้นเทิงเถียงแล้วเบิดเนาะนาแคมบ้านจนซุเพิ่นปั่นเนาะพี่น้องได้สิบสามสอบเนาะนาแคมบ้านสองพ่อลูกซุเพิ่นเฮ็ดเนาะเพราะว่าซุมสแลมาเกี่ยวอยู่นาแคมห้วยเนาะมากับเอื้อยแฮแล้วก็ยายสแลนี่แหละแม่ใหญ่ป๊อกแล้วก็สแลแล้วก็มีน้องจีจี้มาหลิ้นอยู่เทิงเถียงพร้อมพี่น้อง บ่ว่าอยู่เทิงเถียงลงไปนำอยู่นาพร้อมพี่น้อง มีเด็กน้อยมันก็บ่เหงาเนาะพี่น้องมันฮ้องดูมันถามดู มันก็บ่เหงาพอได้ปากได้เว้านำเด็กน้อยเนาะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาหาบข้าวเนาะหาบสิหาบขึ้นไว้เทิงเถียงแล้วพี่น้อง หลายคน เอฟ ซี ก็ถามมาว่าคือบ่ใช้รถเกี่ยว โอ้ยพี่น้องรถเกี่ยวแถวบ้านซุมสแลบ่ค่อยมีเนาะคันจ้างก็ต้องไปจ้างแถวในเมืองเนาะออกมา อีกอย่างหนึ่งงบบ่มีพี่น้องงบสิจ้างมันก็บ่พอเนาะพอได้แต่หาเช้ากินค่ำไปวันๆเนาะก็เลยใช้แรงค่อยเกี่ยวไปเนาะพี่น้องเมื่อยก็พักผ่อนไปนำเนาะมันหักสิแล้วค่อยเกี่ยวค่อยเฮ็ดไปเนาะอาชีพซุมสแลมันก็เฮ็ดแต่นาเนาะพี่น้องแล้วไร่แล้วนาไปก็สิเข้าสวนแหละก็ส่ำนั้นเนาะ <laughs> คันสิจ้างงบมันก็บ่พอนะพี่น้องพอได้แต่กินเนาะพี่น้องหาเช้ากินค่ำไปวันๆเนาะพี่น้องสแลปูผ้าตั้งไว้เรียบร้อยเนาะทุกคนนี่ เวลาหาบข้าวขึ้นมาก็มาถอกใส่นี่เนาะถอกใส่นี่แล้วก็โยนขึ้นเทิงเถียงให้พ่อใหญ่บุญกวมเพิ่นกองเนาะตอนนี้ซุเพิ่นยังมัดข้าวอยู่เนาะเดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งเนาะซุเพิ่นมัดข้าวพาเบิ่งมัดข้าวจักหน่อยสแลก็สิหาบข้าวเนาะพี่น้องมื้อนี้ว่าฝนสิตกก็มีแดดให้อยู่เด้อจักหน่อย <laughs> หากฟ้ามัดเด้จักหน่อยมันมาเนาะเว้าบ่ได้ค่ะมันมาตอนบ่าย มีแดดมีลมจับเจือเด้อมื้อนี้มื้อนี้วันที่สิบสี่ เอฟ ซี ว่าฝนสิตกฮอดวันที่สิบเก้ามันมาแต่เมื่อวานนี้เนาะพลอยมาเล็กน้อย แล้วก็หยุดมื้อนี้มีแดดกับลม นาหกไร่งานมัดสามคนมัดสแลสิเป็นผู้หาบสแลมัดข้าวบ่เป็นเนาะพี่น้องมันเป็นมันมัดง่ายพี่น้องสแลกำมาหุ้มทอบบ่เพียงเนาะหกไร่ เอฟ ซี ว่านาสแลหลายบ่อนละน้อยพี่น้องมันหักมันบ่อยู่ใกล้กันเด้มันอยู่ห่างกันหลายบ่อนโพดบ่อนละเล็กละน้อยพี่น้องเฮ็ดเป็นกำเนาะมันก็มันสิแห้งไวถ้าเฮ็ดเป็นพรย้านฝนตกห่ำพี่น้องแล้วมันก็นานแห้งเนาะเพื่อเราสิพลิกสิปีนเฮ็ดเป็นกำฝนตกห่ำมันก็ยังปีนสบายเนาะแต่ฝนบ่ได้ตกเด้อมื้อนี้เด้อมีแดดอยู่ เนี่ย ฉันน่าจะแหละสิไป กางลักขำเขาเนาะเสียบเขาหาบขึ้นเมื่อค่ะ นี่เนาะสามสี่กรัมห้ากรัมฮุบใส่ นี่สามคนมา นี่เนาะ ขวัญตามันนอนบ่วะ แม่ ขวัญตาผาสว่างอย่าน้อยนะ จิบ่มามื้อนี้บ่มีหมู่แล้ว
ตะกี้มันไม่ขี้บ่
เออกับลินกับลินกับลูกสาวขาวอีจีนมาว่านนี้
สูงแต่มันก็ได้น้อยกว่าตาก็ได้
<laughs> ซ้ำเก่ามันบ่
ปียังทำนี่นะเบิ่งมันนะ
<laughs> น่าสไลมีเด็กน้อยได้อพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็
ฮอดเรียกสามปี
บ่เหงา สามปีสี่ปีแล้วเนาะสามปีเนาะ ประมาณนั้นสามสี่ปีคน นี่
หม้อ
สามคนมัด ยังไฮใหญ่ไฮเดียวอะทางหลัง ค่ะหันมัดลงมาแล้วเนาะพี่น้อง ค่ะอันทางพุ่นน่ะเป็นของกระเจ้าเนาะของซุมแบะมีแต่ไฮนี่ ไฮนี่น้อยเนาะพี่น้องมีไฮใหญ่ไฮเดียวไฮนี่ ที่เกี่ยวมาแล้วเนาะ แล้วก็มาไฮนี่ยังไฮเดียวเนาะถ้าละมัดไฮใหญ่กว่าหมู่
ตัวเก็บผักกระแยงไปกินกับตำกล้วย
ตำกล้วยได้ใดคือไปเอากล้วยมาโคกก็ไปหามา <laughs> ผักกะแยงหลายๆแต่ว่านี่จิมันเก็บ กกงามๆหอมๆนะ สแลกำลังว่าสิหาบซุเพิ่นมัดให้นี่แล้วซุเพิ่นว่าถ้าหาบตอนแลงบาดเดียวให้มันมั่งก่อนขึ้นกินข้าวก่อนเนาะซุเพิ่นว่าอะ
เรื่องไห้หนึ่ง
ยังไห้ใหญ่เนาะถ้าไว้มาตอนแลงเพราะว่าเราเกี่ยวตอนแลงวันนี้มันยังทันละแห้งทันละมั่งคักเนาะ ไปขึ้นซะ สแลกำลังว่าสิไปกางขาหาซุเพิ่นว่าถ้าหาบตอนแลงบาดเดียวซุเพิ่นว่า ไปหน้าบ่หลายเนาะพี่น้อง บ่ละเล็กบ่ละน้อย เอฟ ซี ว่าโอ๊ยสแลหน้าหลายหลาย ขาวบ่งามนี่พี่น้องเบิ่งพรขาวห่างๆ ถ้าข้างหน้างามพรขาวต้องเคลียร์พี่น้อง <laughs> มีดขาวต้อง หนักๆ <laughs> เมียป๊อกนั่นเริ่มสิขายแล้วต้องใช้ติดขายนำพ่อใหญ่ว่าจ้ะ
อ๋อก็ก้อนแหละที่ที่
เป็นหวัดเป็นไอแล้วแม่ใหญ่ป๊อกอะหัวลมก็เริ่มออกอากาศเริ่มเปลี่ยนเนาะ
เออมันเละพวกหัวเลย
เอฟ <laughs> ฮะ
เละพวกหั
<laughs> งัวถืกเลขแม่ใหญ่ป๊อกว่ามื้อนี้งัวถืกเลข เออเฮากู้ผ่อนข้าวขึ้นเด้มันสิมีหญ้ามีเพียงให้มันเล็มกินเนาะแถวไร่นากินต่อพอกต่อเฟืองเนาะ เอฟ ซี หลายคนถามมาว่าว่าบ้านสะแหลเริ่มหนาวแล้วบ่เริ่มหนาวแล้วเด้อพี่น้องยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาแล้วสิหนาวๆยามมื้อแลงเนาะมันลมหนาวพี่น้องเริ่มลมหนาวเริ่มเข้ามาเยือนแล้วเด้อ
ลงอยู่เนี่ยนี่
กำลังว่าสิไปหาบซิเพิ่นว่าถ้าหาบตอนแลงบาทเดียวซิเพิ่นว่าเพิ่นกินข้าวก่อน
เอาลักเอาไม้อันนี้ไปมาใส่เถิง
ขึ้นมาพักผ่อนเนาะกินข้าวเที่ยงแล้วจั่งลงหาบแม่ใหญ่เพิ่นว่าสะแหลได้พักผ่อนไปคาบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เพราะว่ามัดข้าวบ่เป็นโอ้จัมโบ้มันเพียโบน่ะมาคายข้าวบ่จัมโบ้เอามาคายข้าวมานี่เนาะหน้าสะแหลไก่แคมห้วยเนาะนี่เกิดหน้าแคมห้วยเนาะนี่โอ้พี่น้องเอ้ยคำเอาสะดุ้งมาลงตึกนี่ปลาคือสิถืกเด้มันหัวลมออก สมัยแต่กี้แม่ใหญ่เวิร์นพาเลาะตึกสะดุ้งเนาะพี่น้องจนค่ำจนมืดผีสะดุ้งจับเลยแต่กี้สะแหลกับแม่ใหญ่เวิร์นสมัยแต่สะแหลอายุสิบสาม สิบสี่ปีพู้นพี่น้องแต่ยังบ่ทันได้เฮ็ดคลิปพู้นเนาะเป็นบ้าตึกสะดุ้งนำแม่ใหญ่เวิร์นแต่กี้หาวตึกสะดุ้งเป็นแม่ใหญ่เวิร์นพาไปไสก็ไปเบิดพ่อใหญ่สิดังไฟอุ่นปิ้งซี้นเนาะพี่น้องมื้อวานนี้สะแหลเก็บแมงมันใส่กระปุกไว้พี่น้องได้อยู่สี่ห้าตัวแล้วสิเอามาปิ้งแบบให้ได้ที่ว่าใบข้าวมันเขียวๆนะพี่น้องมันก็มีเนาะเฮาส่วนหลายเราก็เกี่ยวข้าวหลายกว่าเนาะบ่ค่อยสิเก็บสิเบิ่งเนาะเดี๋ยวถ้าไปนาผักฮ้องพี่น้องแถวนั้นใบข้าวเขียวมันหลายน่าสิมีหลายเดี๋ยวทงนี้ก็ไปนาโนนทรายจ้าหน้าตีนบ้านเพิ่นซิมน่ะสุดท้ายหมู่เนาะพี่น้องเพราะว่าใส่ข้าวเจ้าสุดท้ายพอบ่แม่นเนาะที่เราต้องแคมฮองสุดท้ายเนาะพี่น้องเกี่ยวหน้าโนนทรายแล้วจั่งไปเพิ่นซิมอ่ะเนาะพี่น้องดังไฟไว้บัดมันเป็นถ่านแล้วเราจั่งเอาซี้นมาอุ่นเนาะนี่แคมห้วยเอิ้นหน้าแคมห้วยเลยมาคายข้าวพี่น้องบางคนว่ามันคือหมากผีพวนก็คล้ายๆกันแหล้วเนาะหมากผีพวนบ่มีคายมันเกลี้ยงเนาะพ่อมันหั้นคล้ายๆหมากมันคล้ายๆกันซื่อๆอันนี้มันมีมันเป็นคายพี่น้องหมากผีพวนมันสิเกลี้ยงเนาะมันสิบ่มีคายคือหมากคายข้าวอันนี้มันเป็นเครืออยู่กกไม้สูงเด้อพี่น้องสมัยไปเลี้ยงงัวอยู่ไร่อยู่คำมิกกับซุมสะดีมนะปีนแท้ๆปีนจนตกอยากกินหมากคายข้าว ย่างลอดไปลอดมาก็พ้อรังแตนฮ้างในพื้นเถียงใครแต่บ่มีแม่มันเนาะบ่ฉะนั้นน่ะโย <laughs> บ่จักตาจักพิสังแล้วสิตูบเนาะย่างลอดไปลอดมาอยู่นะอ๋อย้านมันมีแม่มันมาพี่น้องอุ่นปิ้งซี้นแม่ปอแท้จริงก็ปิ้งมาสุกแล้วแต่อยู่เรือนแต่เช้าเนาะพี่น้องแต่เราสิมาอุ่นอีก
เดี๋ยวก็ได้
นี่ คุณยายเฮ็ดไม้หีบให้
แล้วก็จับไม้ขางหนึ่งก็ใกล้ได้นี่จับไม้เกินนี่ มัดเลยได้ตอกนี่
เอาต่อก่อน พี่น้องเอาต่อก่อน ปิ่งสีนงัวเผาเพิ่นได้นี่ <laughs> ปิ่งสีนงัวเผาเพิ่นได้นี่ เนี่ย นั่นก็มันงานอยู่นะไผไหมล่ะ
อืมเสียงป่า
เสียงปลาดีหน่อย
อืม
เสียงปลาดีในหัวพี่น้องหัวลมออกมันต้องมีปลา
จะโดดไม่น้อยอย่าว่าน้อยมา
แล้วบอกอยู่แล้วสิเอาสะดุ้งมามื้อนี้แม่ยาน้อย พี่น้อง
ไม่ได้ละ
เห็นได้จ้ะ
ตายเลย เด้ถ้าตัวอยากอันนี้นั่นเด้ปินนั่น ปินเกินมาทางนี้
กินนะ
เด้เปล่าเกินน่ะปินมาแล้วก็กลายใส่ตามัน
เอาสองขางเลยเนาะ
อืมเดี๋ยวออกมันลูกน่ะ
อย่าพา
ไม่ได้ไหนใช่ไหม
เคลียร์ออกก่อนแป๊บนึง
คิ้วได้เสียว
เคลียร์ไพ่ออกก่อน อันตราย
ตายแล้ว เออโต๊ะสิดินได้
โอ้ท่านละเลยเอาเนาะพี่น้อง
เกี่ยงในพ้นขวนเลยว่าเลยเกี่ยงใส่กี่
มีปะ
เออ
อ้าว
นี่เป็นไม่น้อยเลย
อ้าวลมพัดไปข้างพ้นอยู่ไหม นี่
โอ้โหรุ่นใหม่
<laughs> มาหีบรุ่นใหม่
ไหนไหนไหนไล่ลงเลย
หีบรุ่นเก่า แมงมันให้ได้นะ
เอาไว้นี่เต่งไว้
กระปุกแมงมันฮะ มันบ่อยู่ จับเอาก็ได้มา
กินกินยาวตัวเสียบนี่กินยาวเต่งไว้นี่นะ
บ่ห้าสิจับอ่ะ อ้าวมันก็ฮ้อนอยู่
อ๋อนี่ว่ะ
อ่ะ มันก็ฮ้อนอยู่พี่น้อง เพื่อว่าบ่ฮ้อน <laughs> มีดอยู่ลุ่มพี่บ่
อืม
อุ่นปิ้งซี้นงัวเผานี่ นี่แม่มันฮ้อน ใกล้สิฮ้อน ค้างสูงโพดบ่จักเนาะพี่น้องจับเอาเองไคกว่าจัก เอาลงต่ำๆเนาะค่ะว่า
อันนี้ อันนี้ตัวน้ำมือมึง
มันสิ มันจั่งสุกไว
เออ อันนี้
ใจร้อนเด้พี่น้อง นี่ มันก็หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆควันก็มาแล้วทางนี้ล่ะ กายมา <laughs> อ้าวพี่น้องเปลี่ยนสูตรปิ้งใหม่ไปเรื่อยๆผู้แม่ใหญ่ป๊อกก็ไอ
<coughs> ใหม่แล้ว ใหม่แล้วบ่ยัก
แม่
ปีนนะโลดนะโลดเออ
อ่ะแม่ใหญ่ป๊อกสิเฮ็ดมันอันปิ้นหากันดีกว่า <laughs> แมงมันเจ้าน่ะแม่
สูงโพดบ่ยักเนาะ
นี่ใส่ทางหลุม
นี่
แมงมันตั๊กแตนปนกันไปเนาะ ปิ้งซี้นหั้นน่ะอุ่นจนอันนี้แดงจนแห้งแล้ว ค้างถาแมงมันก่อน
จีแมงมัน
สูตรจีแมงมันตั๊กแตนเกือกเทาไปเลยจ้า อันนี้เราอุ่นเรียบร้อยเนาะแต่ค้างถาแมงมันจ้ะจ้ะ
จีเกือกเท่าแล้วมันยังแสบ
นี่
ป้าเกือกเท่าก็ยังแสบ
มันจังหอม
ได้มาถิ่มใส่ขี้เท่าโลด
ขี้เถ้าขี้ดินแม่ใหม่แล้วบ่จ๊ะ
อืม
โอ้ป้า
เอาบาดนี้กินเลย
มันสุกอยู่บ่หัวมันน่ะ
สุกกินดิบเขาก็ยังกิน
นี่หัวเขียวๆหากินดิบก็ได้แมงมันน่ะเนาะ ก็จะยังกิน แต่กี้จัมโบ้เกี่ยวข้าวตุ๊บเก็บใส่ปากไปเลย นี่ ปิ้งซี้นเรา
สุกแล้ว
สุกแล้วเด้อพี่น้องสุกจนไหม้พู้นแหละ นี่เกือกเทาเนาะ จะขึ้นไปกินข้าวเที่ยงอยู่เทิงเถียงเนาะบัดนี้เนาะไปปิ้งซี้นเราก็เรียบร้อยเนาะเราอุ่นซื่อๆพี่น้อง นี่ แท้จริงมันก็สุกมาแต่เหือแล้วนี่
อืม บ่ต้องใส่หม้อนี่ก็ได้
เกือกเทาไปนำอีก
เสียบบ่โลด
อยู่ไร่อยู่นามีส่ำใดก็ใช้ส่ำนั้นเนาะไป กินข้าวเที่ยงอยู่เทิงเถียงเนาะ มาพี่น้อง อาหารเที่ยงเรา มีปิ้งซี้นงัวเผานี่เบิ่งหนัง สิซอย แล้วก็มีแมงมัน โอ้เคียงเห็นแล้วเคียง
ได้เคียงแล้วพอ
เคียง เคียงรุ่นใหม่เคียงรุ่นเก่า
เคียง
โอ้แม่ใหญ่
เคียง
แม่ใหญ่ป๊อกก็สิเป็นไข้พี่น้องไอเอาฮอกไอแฮกอยู่ ต้องเป็นหวัด เอาเอา มีเท่ากับพันไม้จนบุ้มจนเบี้ยวพี่น้องใช้งานมันดูโพด นี่ เอาติดหนังพอบ่พอ
อืมตอนใหญ่หลายหยา
<laughs> โบแฮงโผอยู่เนาะ มียายป๊อกบอกว่าอย่าซอยตอนใหญ่หลายมียายป๊อกว่าซอยตอนน้อยๆแหน่คนโผมันหลาย โอ้มียายป๊อกก็ไอแล้วไข้แล้วพี่น้องหัวลมออกมาเนาะอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลง
บ่ได้แหละ
ซอยเบิดบ่แม่หรือว่าซอยส่ำนี้ก่อน
อืม
ซอยเบิดเนาะ นี่เนาะ ซี้นงัวเผาตะกี้ซุคนว่าซุคนสิลาบแต่มันอยู่ไกลบ้านนะพี่น้องคันเอามาพี้มันบ่มีอั่นเครื่องเย็นแช่บ่คือนาโนนทรายเราใส่ตู้เย็นไว้ ตอนเที่ยงขี่รถเมือเอาเนาะอันนี้มันอยู่แคมป์ห้วยมันไกลโพดก็เลยปิ้งสุกมาเลย คันสิเอามาปะไว้ย้านมันเน่าพี่น้อง บ่มีตู้เย็นแช่นะ นี่อันนี้เป็นแมงมัน <laughs> แมงมันเกือกเทาเผาจนไหม้จี่จนไหม้
ใส่หันเด้อ
เท่านี้แหละเนาะพี่น้องอาหารบ้านเรามี
ไข่เด้
แจ่วหมกพริกพร้อมเออมีไข่ต้มแม่ป๊อก อันนี้เป็นแจ่วหมกพริกดิบ ใส่หัวหอมแดง
เหี้ยก็มีนั่นฮะ
เอามาจับเจือได้เพียก็ได้
อ่า บ่ใส่พี่อันนั้นบ่ใส่
ไข่ต้ม
มัน
ไข่ต้มพอเอาบ่หมกพริกนี่พอ เจ้ามักกัดนะโอ้บ่ไปจีให้ลาวเนาะว่าหั่นจีไผ่
เอาไข่ ไข่คือสีหน่วย
เนี่ย
ถ้าได้กินหนึ่ง
โบกินหน่อยหนึง <laughs> เอาก็เห็นสามจ้ะมันจะฟ้าว่าไข่สีหน่วยไข่เสียหน่วยหนึง <laughs> จัมโบกินหน่วยหนึง อันนี้เป็นพวกหนึ่งพักเนาะ แล้วก็หมักแตงพี่น้องแจ่วไว้ซะแม่อันนี้อ่ะ
เจียวปลา
แจ่วกบหรือแจ่วปลา
เจียวปลา
แจ่วปลา
เออ ในจานตัวนั้นเจียวปลา
เอานี่
อืม บ่
เอาลวกผักใส่ก่อน
เออพักไปหา เอา
ลวกผักเนาะหมักแตงกับลวกดอกแค
เอาไว้จะกินใส่น้องยาอันใส่กระตา
แกะอยู่บ่นี่นะเพิ่นสิกินอยู่บ่
แกะแกะออกแค่จานนั้นเอาไข่ออกฉันไปใส่ผักดิ
อ้าวยากอีกซะ
มันสิมันจะมันสิบูดแล้วกันบ่แก้
ยากอีกแล้วพี่น้อง
เออ
เดี๋ยว
ใส่จานทัน
เบิดพอดีแม่งมันกิน
โอ้
เออ
แน่จัมโบ้ซ้ายโผล่นะพี่น้องแม่ให้เบิ่งดูค่ะ
กินเบิดแล้ว
ถ้าเราเหาะใส่เบิดแล้วแมงมัน
หัวไข่แบบว่า
งูหาไข่กับไข่เสียจัมโบ้เห็นแล้วหน่วยหนึงมันยายป๊อกว่า เจียวปลา
นี่
เจียวปลาเพี้ยแม่
ปลาดุก
เจียวปลาดุกเด้อพี่น้อง
มา
ปลาดุกนามันถึกตอนถึกใส่เนาะ อ่ะมาบัดนี้
อาหารว่าตอนนี้แหละเหยอาหารก็ได้ กิน
สี่คนกินพี่น้องกินบ่หลายดอก
กินอยู่ตรงหน้า
มาเด้อพี่น้องมื้อนี้กินข้าวเที่ยงลุยๆ แจ่วพริกนี่แจ่วพริกดิบใส่หัวหอมพี่น้องใส่หอมแดง
เดี๋ยวผ่าผ่า
แจ่วผาพามีปอกว่า
กินมาได้ อยู่เลย
แจ่วพริกนี่ขาดบ่ได้เด้แจ่วพริกนี่
วาง เผ็ดค่ะ
<laughs> เผ็ดแห้งกับต้นเที่ยงเครื่องอ่องแจ่วผาพาแล้ว <laughs> เผ็ดแห้งบ่จังเฮ็ดต้นเที่ยงมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มามา
ข้าวเหนียวข้าวก็มีปอกหนึ่งจนสวดข้าวมื้อเช้ากินไปแล้วเทื่อนึง
มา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 
มาเด้อพี่น้อง
เออ
นี่ตัวนี้กัน
อ่ะ
อุ่นอุ่น
อืม
สีงัวเผา เผาอะไรเห็นบ่พี่น้องตอนสะเหละเผาน่ะ
เป็นยังไง เอาอี
<laughs> เผาอะลีได้สีงัวเผาน่ะ มันอย่าปอกกับไข่พี่น้องไอ้อะฮอกไอ้แฮก
โอ้ยแม่ทางอ่ะ
เออยันน้อยอ่ะ แล้วอยู่อยู่บ่
อืมไก่
แล้ว
มาเด้อมาเด้อกินเด้อทางนี้เด้อ
แล้วกัน แล้วก็อูดคือกันเที่ยงแล้วควันไฟ
เห็นไหม
แล้วแกงหน่อไม้ มื้อหน้าอยู่หน้าผักหอมพี่น้องจังแกงหน่อไม้มื้อนี้คืออยากอยู่
ว่ายังเมื่ออยู่หน้าเกียนออกมา
ยังหาบ่ทัน
อืมน่าบอก
อืม
มื้อหน้าเอาหน่อไม้เลี้ยงน้องแม่เนี่ยไม้เลี้ยงน้องเฮาออกอยู่บ่
จักบุญบ่
พอแล้วครับ
อิ่มแล้ว
อืม
ว่ากินไข่ไปหน่อยนึงแล้วเหรอ ว่ากินข้าววังสวยเดี๋ยวพี่น้อง
อืม
บ่ทันระยะแห้งปานใด อ่ะ
แจ่ว
เนี่ยปอก
อืม
แจ่วปลา
ตำข้าวใหญ่
กินข้าวอยู่ไร่อยู่นาเพียงก็คือว่าแซ่บพี่น้องกินหลายคนแฮ่งแซ่บ
อืม
แต่เบิ่งโลดข้าวใหม่อะ <laughs> ว่าสีข้าวใหม่แฮ่งสิกินข้าวหลาย
ลวกดอกแค่
ลวกดอกแค ดอกดอกแคขาวกกหน้าเรือนซะแหละ
เมื่อบ่ท่านว่านี่แล้วแหละ บ้านเพิ่น
เมื่อบ่ทันเมื่อวานนี้พี่น้องปั่นข้าว พ่อใหญ่ปั่นข้าวข้าวหน้าแคมบ้าน
แล้วไปแล้วทงหนึ่งเด้อ
สำเร็จไปธงหนึ่ง
ขึ้นเหล้าเรียบร้อย
สิบสามสอบ
สิบสี่นะ
สิบสามหรือสิบสี่
สิบสี่
สิบสี่ สิบสี่สอบหน้าสิบสี่ไฮบ่
สอง
สิบสองไฮ
ให้หน่อยแล้วเรือข้างหลัง
เห็นไหม
พี่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันนอนพักผ่อนเอาแรงเนาะส่วนแม่ใหญ่ป๊อกกับพ่อใหญ่บุญกวมเพิ่นไปเถียงเรือนน้อยเนาะส่วนไปซดแกงหน่อไม้นำลาวเนาะเพิ่นไปกินแกงหน่อไม้อีกเลาเอิ้นกินแกงหน่อไม้ แม่ใหญ่ป๊อกก็เลยไปพุ่นเนาะกับพ่อใหญ่บุญกวมไปนั่งเล่นอยู่พุ่นเนาะ ส่วนสะแหละสำหรับคลิปนี้สะแหละสิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องตะกี้ว่าสิลงไปหาบข้าวเนาะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่บอกว่าถ้าหาบตอนแลงบาดเดียวเนาะให้ใหญ่เพิ่นยังทันละมัดเนาะถ้ามัดตอนแลงมันทันละมังทันละแห้งคักเนาะเพิ่นก็เลยไว้มัดคาบแลงเนาะพี่น้อง ก็เลยพากันขึ้นมากินข้าวเที่ยงก่อนเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สแลสิฝากไว้ส่ำนี้เนาะไว้พ้อกันคลิปต่อไปเนาะหาบข้าวกันเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสาวแหล่เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อบ๊ายบายสวัสดี